จากกระถางน่ะตั้งแต่ช่วงฤดูฝน ฤดูฝนที่ผ่านมาฝนตกหนักมาก แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไรค่ะทุกคน ใบงองอแบบนี้ขาหักไอแตกตรงนี้ พอเราเอามือแหย่ ขนาดนี้ได้อะ มันต้องใช้เวลาใช่ไหม ใช้เวลาแล้วก็ใช้ มันออกสีแดงๆอ่ะทุกคน ต้นกิ่งก็ออกแดง ออกแดง สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลค่ะ ความสุขปลูกได้กับสมหมายแฮปปี้ทุกคนคะ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่เนาะ ก็เป็นคลิป ที่แม่ปูจะมา เล่าให้ทุกคนฟังว่า วันนี้แม่ปูจะปลูกต้นไม้ชวนชมต้นนี้ ชวนชมต้นนี้แม่ปูถอนจากกระถางน่ะตั้งแต่ช่วงฤดูฝน ฤดูฝนที่ผ่านมาฝนตกหนักมากใช่ไหมคะ แล้วแม่ปูก็สังเกตว่า เอ๊ะ ชวนชมต้นนี้ของแม่ปูน่ะ เขาไม่ค่อยสดชื่น แล้วเขาก็แบบ ไม่แตกกิ่งก้านสาขาหรือว่าไม่มีดอกไม่อะไรเลยทั้งที่ฝนตกดีเนาะ แม่ปูก็เลยลองถอนออกมาดูนะทุกคน อ่า แล้วก็ต้นนี้เป็น เป็นต้นฮอลแลนด์ แล้วเป็นการเสียบยอด เสียบ สมัยไม้ ไม้สมัยก่อนยักษ์สมัยก่อนเนี่ย ก็จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากเนาะ เขาก็เสียบที่ฮอลแลนด์ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไรค่ะทุกคน ใบงองอแบบนี้ไม่แน่ใจ เนาะ อันน่าจะเป็นพันธุ์ดีแหละเขาถึงเสียบ <coughs> แล้วทุกคน แม่ปูพอมาสังเกตใช่ไหม พอแม่ปูถอนมานะทุกคน ปรากฏว่าเขาเน่า รากเขาเน่านะทุกคน นี่ เน่า เน่าแล้วเป็นโพรงข้างในนะ พอเรา อู้ขาหัก ไอแตกตรงนี้ พอเราเอามือแหย่เข้าไปมันเป็นโพรงไปข้างใน ฉะนั้นวิธีสังเกตคือถ้าต้นไม้เรารู้สึกไม่สดชื่น รู้สึก ซึมซึมผิดปกติไป เราก็ ถอนมาดูนะ เพราะว่าดินอาจจะแน่นเกินไป แล้วก็ หน้าฝนโอกาสที่ไม้จะเกิดอาการเน่าอ่ะค่อนข้างเยอะเนาะทุกคน เดี๋ยวเรามาปลูกชวนชมต้นนี้กันนะคะ แม่ปูก็ใช้ในเข่ง ในเข่งที่แม่ปูน่าจะปลูกผักค่ะทุกคน ก็ เอามาปลูกชวนชม แม่ปูจะเอาฝั่งที่เอ่อเน่าออกมาฝั่งที่เรามองเห็นง่ายๆนะทุกคนจะได้สังเกตอาการเขาได้เนาะว่า เอ่อเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ทุกคน สวยโลก สวยโลก เดี๋ยวเราจะรดน้ำกันนะคะ เพราะว่าชวนชมต้นนี้ไม่ได้น้ำนานมากแล้วนะคะทุกคน ทุกคนหน้าร้อนนี้ถ้าเราไม่รดต้นไม้ ต้นไม้ก็ตายเนาะ พ่อน้าบอกว่าอุ๊ยเปลืองน้ำ แต่ว่ากว่าเราจะปลูกต้นไม้ให้โตแบบขนาดนี้ได้อะ มันต้องใช้เวลาใช่ไหม ใช้เวลาแล้วก็ใช้ น้ำไปเยอะเหมือนกัน แล้วเราจะไม่รดช่วงร้อนนี้ แล้วปล่อยให้เขาตาย เพราะว่าเรากลัวเปลืองน้ำ ทุกคนเห็นว่ามันสมควรไหม สมควรไหมคะ แม่ปูก็จะพยายามรดแค่ตรงต้นไหนที่แบบ เขาแห้งจริงๆเนาะ เพราะว่า มันร้อนเกินไปก็ทำให้ต้นไม้เราตาย เราอุตส่าห์ดูแลประคบประหงมเขามาตั้งนมนาน จะให้ตายจากกันไปง่ายๆได้อย่างไรใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็รดไปค่ะ สามีก็บ่นไปเราก็รดไป ทุกคนพริกของแม่ปุ๊ก พริกถ้าไม่รดนะ มันก็เหี่ยว วันเดียวก็เหี่ยวแล้วค่ะ ทุกคนอันนี้พริกที่เราได้มาจากลุงที่ไม่ใช่ลุงสิน้า อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะเขาบอกว่าพริกฝรั่ง พริกฝรั่งหมายถึงฝรั่งเอามาให้ด้วยนะคะ พริกจากประเทศฝรั่งและก็ฝรั่งเอามาให้นี่ทุกคน ใบเขาจะออก กระโดงเขาเรียกอะไรอะก้านใบเนาะกระโดงใบอะออกสีแดงๆอะทุกคน ต้นกิ่งก็ออกแดง ออกแดงม่วงทุกคน รอดูว่าต้นเขาจะออกมาเป็นยังไงนะทุกคน บ่นยามเช้าให้ทุกคนฟังคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนแม่ปูยังไม่ได้พาทุกคนเก็บ แบล็คเบอร์รี่เลย แล้วแม่ปูก็พาทุกคนเก็บแบล็คเบอร์รี่นะคะ แบล็คเบอร์รี่สุกแล้ว เราก็เก็บค่ะทุกคน ดกดก